The Spook Mistake ตอนความผิดพลาดของหมอผี บทที่ยี่สิบ ไม่มีทางเลือก ผมนั่งอย่างสิ้นหวังอยู่ตรงนั้นรู้ว่าตอนนี้อาจารย์อาจโผล่เข้ามาได้ทุกเมื่อ ถ้ามาวีน่าได้โอกาสเขาจะเป็นคนแรกที่ตาย แต่เรายังไม่หมดหวังเสียทีเดียวเพราะตอนนี้ซาตานทิ้งเราไป จะด้วยเหตุผลอะไรก็ตามที อาจารย์ผมไม่ใช่คนที่จะฆ่าได้ง่ายๆอย่างน้อยเขาก็มีโอกาสสู้แต่ผมจะช่วยเขาได้อย่างไรกัน ผมพยายามดิ้นให้หลุดจากเชือกเส้นหนาที่มัดผมไว้กับเสา มันแน่นมากๆไม่ว่าผมจะบิดข้อมือแค่ไหน มันก็แทบจะไม่ขยับเขยื้อนเลย ผมได้ยินเสียงดังเลือนลางมาไกลๆ มันเป็นเสียงชายที่ซุ่มรออยู่หรือจะเป็นเสียงหมอผี วินาทีต่อมาผมก็หมดข้อสงสัย หมอผีกำลังเดินบนท่าเรือตรงมาที่ผม โดยถือถุงกับไม้เท้ามาด้วย เสียงฝีเท้าของเขาดังก้อง ผมคิดว่าเราคงมองเห็นกันแทบจะทันทีเพราะหลังจากผมสบตากับเขาไม่นานเขาก็หยุด จ้องผมอยู่นานก่อนจะเดินต่อมาอย่างช้าลงกว่าเดิม ผมรู้ว่าเขามองออกว่านี่เป็นกับดัก ไม่เช่นนั้นทำไมผมถึงถูกมัดอยู่กลางแจ้งเช่นนี้ได้ล่ะ ฉะนั้นเขาต้องพร้อมที่จะถอยกลับแล้วหนี หรือเดินก้าวเข้ามาพร้อมกับหวังว่าจะรับมือสิ่งที่ซุ่มซ่อนเอาไว้ได้ ผมรู้ว่าเขาไม่มีทางทิ้งผม ฉะนั้นจึงไม่มีทางเลือกอื่น หลังจากเดินมาอีกยี่สิบเก้าเขาก็หยุดอีกครั้งที่ใต้เสาใหญ่ ซึ่งรับน้ำหนักหลังคาโกดังไว้พอดี เขาจ้องไปที่ศพม้าสองตัว แสงตะเกียงส่องให้เห็นใบหน้าเขาชัดและด้วยแสงนั้นทำให้ผมเห็นว่าแม้เขาจะฉลาดและค่อนข้างผอม แต่แววตาของเขายังมีประกายกล้าและมีสัมผัสที่ว่องไวชัดเจนเพื่อเตรียมพร้อมรับอันตรายที่รออยู่ในความมืดใต้โกดัง เขาเดินตรงมาที่ผมอีกครั้ง ผมพยักหน้าไปที่น้ำเพื่อเตือนเขาเกี่ยวกับอันตรายจากมอวิน่า แต่การทำเช่นนั้นอาจทำให้เขาละเลยภัยอื่นที่จะมาจากความมืดด้านขวามือ ฉับพลันเขาก็หยุดอีกครั้ง ในระยะห่างจากผมไม่ถึงยี่สิบเก้า ครั้งนี้เขาวางถุงลงและยกไม้เท้าขึ้นเป็นท่าป้องกัน โดยจับมันไว้ทั้งสองมือเป็นมุมสี่สิบห้าองศา ผมได้ยินเสียงคลิกชัดเจน เมื่อเขาปลดสลักมีดออก แล้วทุกอย่างก็เกิดขึ้นเร็วมาก ผู้ร้ายสองคนพุ่งออกมาจากความมืดด้านซ้ายมือผม มีดยาวของพวกมันสะท้อนแสงตะเกียงวาววับ หมอผีหันหลังให้กับน้ำก่อนจะเข้าตะลุมบอน เสี้ยววินาทีนั้นดูเหมือนศัตรูจะเริ่มลังเลเพราะพวกมันคงเห็นใบมีดน่ากลัวที่ปลายไม้เท้าหรือไม่ก็เพราะแววตามุ่งมั่นของเขา แต่แล้วขณะที่พวกมันชูมีดสูงพุ่งเข้ามาพร้อมจะฟันนั้น เขาก็โต้กลับด้วยการใช้ปลายไม้เท้าหนาฟาดเข้าไปที่ขมับชายคนหนึ่งอย่างจัง ผู้ร้ายล้มฟุบลงทันทีโดยไม่มีเสียงร้อง มีดปลิวเหวอหลุดจากมือ หมอผีพุ่งปลายมีดตรงไปยังผู้ร้ายคนที่สอง เมื่อโดนปลายมีดแทงเข้าด้วยไหล่ขวา เขาก็ทิ้งมีดแล้วคุกเข่าลง ก่อนจะร้องโหยหวนออกมาด้วยความเจ็บปวด หมอผีหันไม้เท้าไปยังศัตรูที่ล้มลง ชั่วขณะนั้นดูเหมือนเขาจะแทงซ้ำลงไป แต่แล้วเขาก็ส่ายหน้าและพูดบางอย่างออกมาด้วยเสียงทุ้มต่ำ ชายคนนั้นยันกายลุกขึ้นและเดินกระโผลกกระเพลกเอามือกุมไหล่หายเข้าไปในความมืด ตอนนั้นเองที่หมอผีหันกลับมาที่ผม สุดท้ายผมก็พยักหน้าอย่างร้อนรนไปยังน้ำในคลอง ผมพยักหน้าได้ไม่นานเท่าไหร่ มาวีน่าก็พุ่งพรวดขึ้นมาอย่างเต็มแรงราวกับปลาแซลมอนดีดตัวขึ้นจากน้ำตก นางกางแขนออกตรงขย้ำหน้าหมอผี แม้ว่าตาข้างซ้ายจะยังปิดอยู่ อาจารย์ผมปะทะนางด้วยความเร็วพอกัน เขาหมุนตัวควงไม้เป็นวงอย่างรวดเร็วจากซ้ายไปขวา ไม้เท้าเฉียดคอมาวีน่าไปเส้นยาแดงผ่าแปด นางกรีดร้องอย่างกราดเกรี้ยวน่ากลัว ขณะทิ้งตัวลงน้ำอย่างไม่เป็นท่าจนน้ำกระจายตูมใหญ่ หมอผียืนนิ่งก้มลงมองน้ำจากนั้นเขาเอื้อมมือขวาดึงหมวกผ้าปิดลงเพื่อกันสายตาเอาไว้ เขาต้องเห็นดวงตาข้างที่มีหมุดปักอยู่แน่นอน และรู้ว่ากำลังรับมือกับใคร หากไม่ได้มองตาโมวีน่าจะไม่สามารถใช้ตาสีเลือดของนางสะกดเขาได้เลย แต่กระนั้นเขาอาจต้องสู้ในสภาพตาบอด เขายืนรอนิ่งผมมองอย่างกระสับกระส่าย ในขณะที่คลื่นน้ำวงสุดท้ายจางหายไปจากผิวน้ำ จนผืนน้ำนิ่งราวกับกระจก ทันใดนั้นเองมาวีน่าก็กระโจนขึ้นจากน้ำอีกครั้ง การโจมตีครั้งที่สองนี้รวดเร็วกว่าครั้งแรก นางกระโจนขึ้นมายืนมิมเมอยู่บนท่าเรือเท้าผังผืดของนางฟาดลงกับพื้นไม้อย่างแรง ตอนนี้ตาซ้ายของนางเปิดออกแล้ว สีแดงเพลิงอำมหิตของมันพุ่งตรงไปที่หมอผี แต่หมอผีแทงขานางโดยไม่หันมองจนนางต้องถอยกลับ นางใช้มือซ้ายจู่โจมต่อทันที กรงเล็บพุ่งตรงมาที่ไหล่เขาแต่เขาก้าวถอยหลังหลบได้ทันเวลา จังหวะที่นางขยับไปด้านอื่นเขาก็ขยับเปลี่ยนไม้เท้าจากมือซ้ายมาเป็นขวาแล้วแทงเข้าที่นางอย่างรุนแรงและรวดเร็ว มันเป็นกลยุทธ์ที่เขาสอนให้ผมฝึกแทงซากต้นไม้ในสวน และเป็นท่าที่ช่วยให้ผมรอดชีวิตในช่วงฤดูร้อนตอนใช้โจมตีกรีมันคินได้สำเร็จ เขาแทงได้อย่างสมบูรณ์แบบ ปลายมีดเขาเสียบเข้าที่สีข้างของมาวีน่าได้พอดี นางร้องออกมาอย่างทรมานและกระโดดหนีอย่างรวดเร็วก่อนจะตีลังกากลับลงน้ำหมอผีรออยู่นานแต่นางก็ไม่กลับขึ้นมาโจมตีอีกเลย เขาจึงรีบมาที่ผมอย่างรวดเร็วเขาโน้มตัวลงดึงผ้าเช็ดหน้าออกเพื่อให้ผมพูดได้อลิสถูกมัดอยู่ในห้องใต้ท้องเรือ ผมพูดหอบ คุณกิลเบิร์ตตายแล้วที่โจมตีคุณจากน้ำเมื่อกี้คือมอวิน่าลูกสาวของซาตานอาจจะมีแม่มดน้ำตนอื่นอยู่แถวนี้อีกนะครับ ใจเย็นๆเจ้าหนุ่ม หมอผีกล่าว เดี๋ยวข้าจะตัดเชือกให้ พูดจบเขาก็ใช้มีดไม้เท้าตัดเชือกให้ผม ขณะที่ผมลุกขึ้นยืนอย่างช้าๆพลางสะบัดข้อมือเพื่อให้เลือดหมุนเวียน อาจารย์ผมก็ชี้ปลายมีดตรงไปยังหนึ่งในผู้ร้ายซึ่งยังนอนอยู่บนท่าเรือ เข้าไปปล่อยยายหนูซะข้าจัดการทางนี้ให้ เขากล่าว เราก้าวขึ้นไปบนเรือหมอผียืนอยู่ข้างผมถือไม้เท้าในท่าเตรียมพร้อม ขณะที่ผมเปิดประตูใต้ท้องเรือออกอลิสเงยหน้าขึ้นมองผมจากข้างล่าง เธอถูกมัดมือและอุดปากพวกมันทิ้งเธอไว้ข้างๆศพคนพายเรือ ซาตานมาที่นี่เขาแปลงร่างเป็นคุณกิลเบิร์ตผมบอกอาจารย์ อืมตอนนี้เราช่วยอะไรชายที่น่าสงสารคนนี้ไม่ได้แล้ว หมอผีกล่าวพลางส่ายหน้าอย่างเศร้าๆเราคงต้องปล่อยเขาไว้ที่นี่ให้ชาวบ้านมาเจอและช่วยฝังเองว่าแต่รีบตัดเชือกปล่อยยายหนูก่อนเราต้องออกจากที่นี่ให้ไวที่สุดเท่าที่จะทำได้ นางแม่มดไม่ได้บาดเจ็บมากนางจะต้องเตรียมโจมตีเราอีกครั้งแน่นอน ผมรู้สึกได้ว่าอลิสตัวสั่นขณะตัดเชือกให้เธอและช่วยเธอออกมาจากห้องใต้เรือ เธอไม่พูดอะไรออกมาเลยสักคำ ตาเธอเบิกกว้างด้วยความกลัว ดูเหมือนว่าการเผชิญหน้ากับซาตานจะทำให้เธอหวาดกลัวมากกว่าผมเสียอีก เมื่อเราสามคนขึ้นมาบนท่าเรือ หมอผีก็ชี้ไปทางเหนือและนำเราออกไปจากโกดัง เขาเดินอย่างรวดเร็วเสียจนผมต้องออกแรงเดินตาม เราไม่กลับไปชิปเพนเดนเหรอครับผมถาม ไม่หรอกเราไม่มีเวลาไปที่นั่นหรอกถ้ามอวีน่ายังไล่ล่าเราอยู่อย่างนี้ เราจะกลับไปที่บ้านบิลอาร์คไลท์ผู้น่าสงสารกันก่อน มันเป็นแหล่งหลบภัยที่ใกล้ที่สุดแต่ยิ่งเราออกจากริมคลองนี้ได้เร็วเท่าไหร่ก็ยิ่งดีเท่านั้น เขากล่าวพลางปลายตามองน้ำอย่างระแวดระวัง ฉันรู้ทางลัดไปลงสีอลิสอาสา ฉันเคยอาศัยอยู่แถวนี้กับป้าโบนี่ลิซซี่และต้องข้ามคลองนี้ไปและเดินไปทางทิศตะวันตก งั้นนำเลยยายหนู หมอผีกล่าว เราข้ามสะพานก่อนเป็นอันดับแรกแล้วเดินออกจากถนนขึ้นเหนือผ่านเข้าไปในความมืดมิดบนถนนโรยกรวดแคบๆสำหรับคนที่อยู่ในสายงานเรา คาสเตอร์ที่มีทั้งปราสาทและคุกใต้ดินนี้ไม่เหมาะกับเราด้วยประการทั้งปวง โชคดีที่มีคนเห็นเราข้ามมาแค่สองสามคนเท่านั้น สุดท้ายเราก็ทิ้งเมืองไว้เบื้องหลังด้วยความรู้สึกโล่งใจ และเดินตามอลิสไปตามชานเมือง โดยใช้เพียงแสงดวงดาวและแสงจันทร์จางๆนำทาง หลังจากเดินเลียบหนองน้ำโบสถ์ในที่สุดเราก็มาถึงสวนของโรงสีและข้ามคูเกลือเข้าไป เจ้าเติมเกลือครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ หมอผีถาม นี่เป็นประโยคแรกที่เขาพูดตั้งแต่เราเดินออกจากคลองที่คาสเตอร์มา ผมเพิ่งเติมไปเมื่อวานครับผมบอกเขา ขณะที่เราเข้าไปในสวนวิลโล ก็มีเสียงคำรามเตือนก่อนที่คลอจะวิ่งเข้ามาหา ผมก้มลงลูบหัวมัน มันจึงเดินตามผมมา หมาตัวนี้ช่วยชีวิตผมไว้ ผมกล่าว ทั้งหมอผีและอลิสไม่พูดอะไรเลย และเมื่อเราไปถึงประตู คลอก็เดินแยกออกไปด้านข้างบ้านตรงไปยังกังหันน้ำ การให้มันอยู่ข้างนอกถือเป็นเรื่องดี ทำแบบนี้หากมีแม่มดเข้ามาในสวน มันจะร้องเตือนเราได้ ไม่นานแล้วก็เข้าไปในครัวของโรงสี ผมเติมฟืนในเตาผิงและจุดไฟโดยไม่ยอมเสียเวลา หมอผีกับอลิสนั่งมองผมทำงาน อาจารย์กำลังครุ่นคิด ส่วนอลิสยังดูตื่นตกใจอยู่ ให้ผมทำมื้อเช้าก่อนเลยไหมครับ ผมถาม อาจารย์ผมส่ายหน้าอย่างหนักแน่น อย่าดีกว่าเจ้านม เราอาจต้องเจอกับอำนาจมืดตอนไหนก็ได้ เราจำเป็นต้องอดอาหาร แต่ยายหนูอาจจะอยากกิน อลิสส่ายหน้าอย่างหนักแน่นเสียยิ่งกว่าหมอผี ฉันไม่หิว เธอกล่าวห้วนๆ ดี ถ้าอย่างนั้นเราต้องมาลำดับดูว่าเกิดอะไรขึ้นบ้าง ก่อนอื่นเลยข้าสังหรณ์ใจแปลกๆ หมอผีกล่าว ทันทีที่ข้ากลับไปชิปเพนเดน ข้าอ่านข้อความของอลิสกับจดหมายของเจ้า แต่พอข้ากำลังจะออกมาที่โรงสี ก็ได้ยินเสียงกระดิ่งดังที่ทางแยกเสียก่อน ช่างตีเหล็กในเมืองเอาจดหมายจ่าหน้าถึงข้ามาส่ง มันเขียนว่าด่วนมาก มันเป็นลายมือของเจ้านะเจ้านม แต่เขียนว่ากว่าเดิมมาก เหมือนเจ้ากำลังรีบ มันเขียนว่าเจ้ากำลังเจอปัญหาใหญ่และต้องการความช่วยเหลือ แต่ไม่ได้บอกว่าเรื่องอะไร มันระบุแค่ที่ตั้งโกดังในคาสเตอร์เท่านั้น ข้ารู้ว่าเจ้าอยู่สองที่พร้อมกันไม่ได้หรอก แต่คาสเตอร์เป็นทางผ่านไปโรงสี ข้าเลยไปที่นั่นก่อน ข้าเตรียมตัวรับปัญหาไว้ก่อน แล้วก็เจอมันจริงๆ แต่มีเรื่องหนึ่งที่ข้าสงสัย ยายหนูรู้ว่าเจ้ากำลังมีภัยได้ยังไง เจ้าส่งสารถึงเธอได้ยังไง หมอผีจ้องผมเขม็ง และผมรู้ว่าเลี่ยงที่จะพูดความจริงไม่ได้ ผมจึงสูดลมหายใจลึก ผมใช้กระจกครับ ผมกล่าวแล้วก้มหัวลง ไม่กล้าสบตาเขา จะว่าอะไรนะ หมอผีกล่าว เสียงเขาต่ำจนน่ากลัว ข้าได้ยินไม่ผิดใช่ไหม กระจกเหรอ กระจกอย่างนั้นเหรอ มันเป็นวิธีเดียวที่ผมจะใช้ติดต่อคุณได้ ผมโพล่งออกมา ผมหมดหนทาง คุณอาร์คไลท์ถูกมอวิน่าฆ่าตาย ผมรู้ว่านางกำลังจะออกตามล่าผม ผมต้องการคุณ ผมเผชิญหน้านางโดยลำพังไม่ได้ อาจารย์ผมพูดแทรก ข้ารู้อยู่แล้วว่าไม่ควรให้พวกดินอยู่กับเรา เขากล่าวอย่างโมโหพลางจ้องไปที่อลิส เธอชักนำเจ้าไปในทางผิดๆการใช้เครื่องมือจากโลกมืดอย่างนั้นจะทำให้เจ้าอ่อนแอ ทันทีที่เจ้าใช้กระจกซาตานก็รู้แล้วว่าเจ้าอยู่ที่ไหน เรื่องที่เจ้าสื่อสารจะส่งไปถึงเขาทันที ผมไม่รู้เรื่องนี้ ผมกล่าวอย่างสำนึก ไม่รู้งั้นเหรองั้นตอนนี้ก็รู้ไว้ซะเลยส่วนเจ้าเยหนู เขาพูดต่อโดยลุกขึ้นยืนและจ้องอลิสเขม็ง เจ้าเงียบจนผิดปกติไม่มีอะไรจะพูดแก้ตัวเลิกอลิสเอามือปิดหน้าและเริ่มร้องไห้สะอึกสะอื้นแทนคำตอบ การเข้าใกล้ซาตานทำให้เธอกลัวมากครับผมกล่าว ผมไม่เคยเห็นเธอตัวสั่นมาก่อนเลย อืมเจ้าหนู รู้แล้วใช่ไหมว่าปัญหาของเธอคืออะไร ผมส่ายหน้าผมไม่รู้ว่าเขาหมายความว่าอะไร ซาตานคืออำนาจมืดที่ก่อตัวขึ้นมาเป็นกายเนื้อ เขาคือจอมมารที่ควบคุมและครอบงำจิตวิญญาณทุกดวงที่อยู่ใต้อำนาจมืด ยายหนูนี่ถูกสอนมาให้เป็นแม่มดและเกือบจะเป็นทาสโลกมืดเสียเองอยู่ละมาล่อด้วยเหตุนี้เธอจึงสัมผัสพลังของซาตานได้ และรู้ว่าเขาจะขโมยจิตวิญญาณเธอไปได้ง่ายได้เพียงใด เธออ่อนแอมากเธอรู้ดี นั่นละที่ทำให้เธอกลัว แต่ผมเริ่มเถียง เก็บปากเอาไว้ดีกว่าเจ้านม คืนนี้ยาวนานมากข้าเหนื่อยล้าจนไม่อยากจะฟังแล้ว จากเรื่องที่เจ้าเล่าทำให้ข้าไม่อยากเห็นหน้าพวกเจ้าสองคนในตอนนี้ ฉะนั้นข้าจะขึ้นไปนอนข้างบนสักงีบ ข้าคิดว่าเจ้าสองคนก็ควรนอนเหมือนกัน หมาจะเตือนเราเองถ้ามีอะไรเข้ามาใกล้ เมื่อเขาขึ้นไปข้างบนผมก็หันมาที่อลิส อืมก็ถูกของเขานะผมกล่าว นอนพักกันเถอะ เธอไม่ตอบ ผมรู้ว่าเธอหลับไปเรียบร้อยแล้วจึงนั่งบนเก้าอี้ ภายในไม่กี่อึดใจผมก็หลับ สองสามชั่วโมงต่อมาผมก็ตื่นขึ้น แสงตะวันสาดเข้ามาทางหน้าต่าง พอเงยหน้ามองผมก็เห็นอลิสตื่นแล้วเหมือนกัน แต่สิ่งที่ผมเห็นทำให้ผมตกใจ เธอถือปากกาในมือและกำลังเขียนอย่างบ้าคลั่งลงในสมุดจดผม พลางบ่นพึมพำกับตัวเองไปด้วยขณะเขียน